สวัสดีกันสิกัน
สวัสดีครับ
ยิ้มให้ได้กันนะ
ก็จะล้างห้องน้ำครับ
จริงนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะสอนให้เอาวางไว้ก่อนฟังเอาน้ำยาที่เทใส่นิดหนึ่งนะน้ำยา เทใส่ในกระป๋องน้ำนิดหนึ่งพอเอาปิดฝาไว้ วันนี้สมัครใจเองนะจะล้างเอาคนๆก่อนคน อุ้ยน้ำน้อยเอาตักใส่อีกขันหนึ่งนะเอาน้ำมาใส่อีกขัน อีกขันหนึ่ง โอเคเอาคนๆ สมัครใจเองว่าจะล้างห้องน้ำวันนี้ ล้างถูข้างฝาก่อนข้างบนก่อนแล้วก็มาถูข้างล่างนั่นแหละ เอาโอ้โห วันนี้น้องกรนึกยังไง
อาจารย์ดูนี่ ความสกปรกสะอาด
มีแฟนคลับ เอาน้ำยาล้างห้องน้ำมาถวายเมื่อเช้าก็เลยมากุฏิฟิกใหญ่เลยขอล้างห้องน้ำ จะดูฝีมือน้องกรสิ ล้างเป็นหรือเปล่าเคยเห็นแม่แป๋วล้างใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์สอนให้นะถูไป ดีมากตรงไหนเปื้อนแล้วก็ถูไป โอ้โหวันนี้ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยเนี่ย ตื่นแต่เช้าทำวัดเช้า ไปช่วยพระหิ้วกับข้าว กลางวันยังมาล้างห้องน้ำอีก ตรงไหนไม่สะอาดก็ถูเข้าไป สะอาดไหม ไหนหันมาดูหน้าหน่อยสิคนล้างห้องน้ำนะใครเนี่ยเขาอยากจะดูนะน้องคอเนี่ยโอ้โห ถ้ายิ้มอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ถูกบังคับถูกบังคับไหมครับ สมัครใจใช่ไหม
ใจเองครับ
สมัครใจเอง ได้เลยการทำความดีอาจารย์สนับสนุนอยู่แล้วเนี่ย ข้างล่าง
อาจารย์
สูงๆไม่ต้องเอาข้างๆ
อาจารย์ครับเดี๋ยวอาจารย์ไปล้างอันนี้นะ
ได้อาจารย์สูงๆต่ำๆให้ลูกศิษย์ ไปฉีดน้ำให้หน่อย
อ๋อ
เอาน้ำยาใส่ชุบๆน้ำยาหน่อยเลย ในกระป๋องในชุบน้ำยาหน่อย น้องกรล้างห้องน้ำ
แต่ผมมาตอนนั้น
อย่าคุยมากให้มันสะอาดก็แล้วกัน ทางนู้นด้วยฝั่งทางนู้นด้วยชุบน้ำยาอีก ฝั่งทางนู้นอีกชุบน้ำยา นู่นทางนู้นนี่ไปทางนู้น หานี้ห้องน้ำเนี่ยส้วมเนี่ยถูมา ข้างๆมันด้วย วันนี้ โอ้เด็กคนนี้ขยันมาก เด็กๆทางบ้านดูไว้ดูน้องกรเป็นตัวอย่างและช่วยพ่อช่วยแม่ทำการทำงานด้วยนะ เพราะถ้าเราช่วยพ่อช่วยแม่แล้วเราก็จะได้ช่วยกันรักษาความสะอาดไงเราจะได้ไม่ทำความสกปรก การทำความสะอาดนี้จะสอนให้เราเป็นคนสะอาดจะไม่ทำความสกปรก ถ้าเด็กคนไหนไม่ช่วยพ่อช่วยแม่นะโอ้ยมีแต่ทำความสกปรก อันนี้น้องกรเป็นตัวอย่างนี่เขาสมัครใจเองวันนี้เขาขอมาล้างห้องน้ำ ก็เลยจัดให้ แฟนคลับชอบใจใหญ่เลยกรเนี่ย
และพี่ตูนอ่ะ
แฟนคลับชอบใจใหญ่เลยว่า
ไม่แต่พี่ตูนอ่ะ
เด็กอะไรขยันแท้
แต่พี่ตูนอ่ะปลื้มเลยนะกับแม่
คุณเพื่อนชุบน้ำยามาอีกน้ำยา
ทุกคนอ่ะปลื้ม
ข้างๆข้างล่างด้วย พื้น ข้างๆข้างทั้งหมด ทางนู้นด้วยฝั่งทางนู้นตรงพื้นยังไม่ได้ขัดเลยฝั่งทางนู้นนะ ฝั่งทางนู้นด้วย ตรงนี้สะอาดแล้วก็ฝั่งทางนู้นชุบน้ำยากันสิ
มันยังมีอยู่
มีเอาอีกเยอะๆ เอาน้ำฉีดด้วย แล้วก็ตรงไหนไม่สะอาดเดี๋ยวก็ขัดใหม่ เฮ้ยว่ามันโดนอาจารย์ฉีดไปทางนู้น
อันนี้มันอันเล็กอ่ะ เฮ้ย ฉีดง่าย
พื้นฝาด้วย ให้ทั่วมัน
ฮะ
ให้ทั่ว
เฮ้ยแล้วมันไปข้างหลังอ่ะ
ข้างบนด้วยสิ เบาๆ ฝาเปิดนี่ด้วย พื้นด้วยตรงไหนไม่สะอาดฉีดเสร็จแล้วก็ขัดน้ำยามาถูแล้วก็ฉีดถูกต้อง ดูที่ตรงไหนยังดำอยู่ตรงพื้นน่ะพื้นดำเนี่ย พื้นดำ ตรงดำๆขัดให้สะอาดตรงดำๆ
ใส่น้ำยานิดนึง
พอแล้วเยอะแล้วพอแล้วน้ำยาเยอะแล้ว เอาแต่แน่นๆเยอะๆเลยเอามาถูถูเยอะๆนี่ทางนี้
ไหนอะ
พื้นเนี่ย
ไหนอะ
นั่นแหละตรงไหนดำๆถูให้หมดเดี๋ยวก็เอาน้ำฉีดออก นั่นแหละ ตอนนี้เธอจะได้ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยใช่ไหม ถ้าเราไม่ทำสกปรกมันก็สบาย ก่อนครับ
ครับ
ก่อนครับ
ครับ
หันมาหน่อยดิเหนื่อยไหมครับ
ครับ
แล้ว มีความสุขไหมครับ
มีครับ
โอเคถ้ามีความสุขก็ทำเข้าไป
เลยแล้วมาออกแล้ว
การทำความดีต้องมีความสุขแน่ๆนะ แล้วก็น้ำฉีดก็ดูตัวไหนไม่สะอาดก็ขัดอีก เอาน้ำฉีดเบาๆล้างออก พอตรงนั้นเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันหัก ฉีดเบาๆก่อนเอาวางแปรงไว้ด้วยวางที่ขัด ฉีดเบาๆเดี๋ยวมันโดนอาจารย์เบาๆฉีดไปทางนู้น ฉีดล้าง ล้างน้ำยาออก ข้างบนด้วย ตรงฝาด้วยเนี่ยข้างฝากำแพงเนี่ย ตรงกำแพงด้วยที่ขัดตรงเนี้ย เนี่ย ก็ดูต
อันนี้คืออะไร
รงไหนไม่สะอาดเราก็ขัดใหม่ เด็ก4 ขวบใช้งานได้แล้วเนี่ยเข้าท่าเป็นตัวอย่างที่ดี พื้นด้วยเนี่ยตรงพื้นข้างล่างนี่ด้วย นี่ ฉีดพื้นยัง
เสร็จแล้ว
ดำ
โอ้
สะอาดเลยโอ้โหหอมด้วย สะอาดและหอมด้วย ขัดเอ๊ะตรงไหนดำๆนะ สะอาด
หอมไหม
หอมสิ
สงสัยจะเยอะขึ้นไปนะ
ขัดเนี่ยตรงดำๆข้างล่าง นี่พื้นข้างล่าง เฮ้ยน้ำยาพวกตั้งขึ้นปิดฝาหมุนด้วยสิ
คะ
หมุนเอาไฟฝาปิดแล้วหมุนด้วย หมุนหมุนหมุนมาตั้งบนนี้เอานะเอาแปรงถู ว้ายลื่นมันก็ลื่นนะที่น้ำยาเยอะมันก็ลื่นระวังหัวแตก ถูถูไหม เดี๋ยวก็ล้างออกแล้วถู โอ้โหมีท่าข้างหลังด้วยเดี๋ยวก็หัวทิ่ม เดี๋ยวดูหัวทิ่มเนี่ย ล้างท่านี้มีที่ไหนเนี่ยโอ้โห ไม่เคยเห็นนะท่านี้ อย่าเพิ่งขีดล้างทางนู้นก่อน ไปทางนู้นก่อนเสียดายน้ำยาหยอกว่าอย่าเพิ่งทางนู้นก่อน
ตอนเราลองกินดิ
ไปถูทางนู้นด้วย
ตอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ขัด
ทางนู้น นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กระจกด้วยนะ
แหม ยังไม่ล้างห้องน้ำไม่เสร็จบอกจะขัดกระจกอีก ทีละอย่างเลย
อันนี้ให้จาน
อันโถเลยคิดว่าจะ อย่าเพิ่งไปเทมากสิ ถูไปทางโน้นก่อน
ครับ
ถูทางโน้นด้วย
นี่ ฮะ
ขัดให้หมดเลย
ทำไม
ไม่ต้องขัดถูสูงมากกว่าข้างล่างให้เกลี้ยงก่อนเถอะ